สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง m s a Channel Android นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ หลังเวลา 18 นาฬิกานะครับ ได้เวลาที่เราจะมาอัปเดตราคาของมือถือกันสำหรับเดือนนี้ก็เป็นเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ ปี 2563 เดี๋ยวในคลิปวันนี้ผมมีมือถือ 2 รุ่นนะครับ เป็นยี่ห้อ Oppo ทั้ง 2 รุ่นเลย รุ่นแรกจะเป็นในส่วนของ Oppo A12 หรือว่า A12 นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นในส่วนของ Oppo A31 นะครับ เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาดูราคาล่าสุดแล้วก็โปรโมชั่นกันนะครับว่าทั้ง 2 รุ่นมีราคาเป็นอย่างไรบ้างในเดือนพฤษภาคมปี 2563 ซึ่งบอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากๆ ใครที่กำลังจะซื้อ 2 รุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องเปล่า หรือว่าการซื้อเครื่องพร้อมโปร เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ไปด้วยกันสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรของ Oppo A12 นะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 99 บาท นี่เป็นราคาสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ส่วน Oppo A31 ตอนนี้ซื้อได้ถูกที่สุดสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปร ก็เริ่มต้น 990 บาทนะครับสำหรับเงื่อนไขเราจะต้องทำอย่างไร เดี๋ยวก็จะมาดูรายละเอียดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปร เดี๋ยวเราจะมาดูราคาเครื่องเปล่ากันก่อนนะครับสำหรับ Oppo A31 แล้วก็ Oppo A12 เริ่มต้นดูกันที่เว็บไซต์ Lazada นะครับสำหรับ Oppo A12 รุ่นนี้จะเป็นรุ่น RAM 3 นะครับ ROM 32 ซึ่งก็จะเป็นเครื่องแท้นะครับ ประกันศูนย์ Oppo 1 ปีเต็มสำหรับร้านนี้ซื้อวันนี้มีของแถมมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกันรอย แล้วก็มีเคสแถมมาให้ รวมไปถึงมีในส่วนของสมาร์ทวอทช์มีแถมให้มาด้วยสำหรับราคาก็ลดราคาจาก 4,599 บาท ลดเหลือ 4,499 บาทนะครับ มีให้เลือกอยู่ 2 สี ใครสนใจสำหรับ Oppo A12 จาก Lazada นะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับ มีประกันของศูนย์ Oppo 1 ปีเต็ม 4,499 บาท มาพร้อมกับของแถมมากมายนะครับ ใครสนใจกดดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ลดราคาแบบนี้แล้วก็มีของแถมมาให้มากมายบอกเลยว่าต้องจัดนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับเว็บไซต์ Lazada นะครับ Oppo A12 ดูกันต่อเลยที่เว็บไซต์ Shopee นะครับ หรือว่าแอป Shopee สำหรับ Oppo A12 เหมือนกันรุ่น RAM 3 ROM 32 นะครับ เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo 1 ปีเต็ม จากราคาปกติ 4,690 นะครับ ลดเหลือ 4,330 บาท แต่ว่าสำหรับร้านนี้จะไม่มีของแถมให้นะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อมีให้เลือกอยู่ 2 สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ 4,330 บาทเท่านั้น กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยสำหรับ Oppo A12 จาก Shopee นะครับ ส่วน Oppo A31 เดี๋ยวเราไปดูกันที่เว็บไซต์ Lazada นะครับสำหรับราคาเครื่องเปล่า เป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 ประกันศูนย์ Oppo 1 ปีเต็มเหมือนกันนะครับ ซื้อวันนี้แถมฟรีหูฟังอย่างดีเลยนะครับสำหรับราคาจากปกติ 5,999 นะครับลดเหลือ 5,379 บาทสำหรับของแถมก็อย่างที่บอกไปนะครับมีเคสใสแถมมาให้แล้วก็มีหูฟังแถมมาให้เหมือนกันนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับมีประกันของศูนย์ Oppo 1 ปีเต็มสำหรับคนที่ชื่นชอบในแบรนด์ของ Oppo นะครับไม่ว่าจะเป็น Oppo A12 หรือว่า Oppo A31 ท่านก็สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงความคิดเห็นด้านบนสุดส่วน Oppo A31 จาก Shopee นะครับรุ่นแรม 4 ROM 128 เครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo 1 ปีเต็มจากราคาปกติ 5,999 บาทลดเหลือ 5,450 บาทนะครับก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 สีอย่างที่ทุกท่านเห็นสำหรับลูกค้าใหม่ของทาง Shopee มีส่วนลดให้นะครับสำหรับคนที่อยากจะสั่งซื้อก็กดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Oppo A12 หรือว่า Oppo A31 ราคาเครื่องเปล่าก็จะเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดส่วนตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรกันเลยเริ่มต้นกันที่ Oppo A12 จากค่าย TrueMove H นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่รองรับเฉพาะเครือข่าย TrueMove H เท่านั้นมีขายอยู่ 1 ความจุก็คือ 32 กิกนะครับมีให้เราเลือกอยู่ 2 สีแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เครื่องจะถูกล็อกหากเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขานะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่นะครับเริ่มต้น 1,990 บาทเท่านั้นเป็นโปรโมชั่นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 699 บาทนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกไปซื้อที่ช็อปก็สามารถสั่งซื้อผ่านไลน์ได้สำหรับโปรอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เราเลือกก็จะมีดังนี้นะครับเริ่มกันที่โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือนก็ซื้อ Oppo A12 ได้ที่ราคา 1,990 บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับรวมจ่ายก็ประมาณ 2,990 บาทเท่านั้นมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตของโปรนี้ให้มา 18 กิกนะครับที่ความเร็วสูงสุด 300 เมกแล้วก็ค่าโทรให้มา 300 นาทีส่วนโปร 449 ก็ซื้อ Oppo A12 ได้ที่ราคา 2,990 นะครับจ่ายล่วงหน้าด้วย 500 รวมจ่ายก็ประมาณ 3,490 บาทมีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด 12 เดือนเราจะต้องใช้งานไปจนครบสัญญานะครับถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้สำหรับอินเทอร์เน็ตของโปร 499 ให้เรามาใช้ 9 กิกนะครับที่ความเร็วสูงสุด 300 เมกสำหรับค่าโทรก็ให้มา 200 นาที 200 นาทีนี้ถ้าเราโทรเกินนะครับจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามาส่วนอินเทอร์เน็ตถ้าเราใช้ครบ 9 กิกอินเทอร์เน็ตก็จะช้าลงแต่ว่าจะไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ Wi-Fi นั้นก็สามารถเชื่อมต่อได้ไม่อั้นตามเซเว่นหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับนี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับ Oppo A12 จากค่าย TrueMove H เริ่มต้น 1,990 บาทใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับส่วน Oppo A31 นะครับรุ่น RAM 4 ROM 128 เป็นรุ่นที่รองรับเฉพาะเครือข่าย TrueMove H เท่านั้นเครื่องจะถูกล็อกนะครับหากเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขามีให้เลือกอยู่ 2 สีนะครับสำหรับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 1,999 บาทนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 2,999 บาทนะครับส่วนโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เราเลือกก็จะมีอยู่ 3 โปร เริ่มกันที่โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือนนะครับซื้อ Oppo A31 ได้ที่ราคา 2,999 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ประมาณ 3,500 บาทประมาณนี้นะครับซึ่งก็มีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด 12 เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตให้มา 18 กิกที่ความเร็วสูงสุด 300 เมกส่วนค่าโทรให้มา 300 นาที ตรงกลางเป็นโปร 599 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 3,499 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 รวมจ่ายก็ประมาณ 3,999 บาทนะครับหรือว่าประมาณ 4,000 บาท มีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้มา 14 กิกนะครับที่ความเร็วสูงสุด 300 เมกแล้วก็ค่าโทรนั้นให้เรามาโทรทั้งหมด 250 นาที ส่วนโปรสุดท้ายรายเดือนถูกที่สุดเลยนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 499 บาทต่อเดือน ก็ซื้อ Oppo A31 ได้ที่ราคา 3,999 บาท จ่ายล่วงหน้าด้วย 500 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ประมาณ 4,500 บาท มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตให้มา 9 กิกนะครับค่าโทรให้มา 200 นาที นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับ Oppo A12 แล้วก็ Oppo A31 จากค่าย TrueMove H นะครับท่านชอบรุ่นไหนก็ไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True หรือว่า True Shop นะครับตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านไลน์ก็ได้นะครับดูกันต่อเลยที่ค่ายที่ 2 ซึ่งก็เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับสำหรับรุ่นแรกเป็น Oppo A12 ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 99 บาทนะครับแต่ว่าจะเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้น มีให้เลือกอยู่ 2 สีก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับแต่ว่าตอนนี้จะเหลือเฉพาะสีดำเท่านั้นสำหรับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่จะมีให้เราเลือกนะครับก็จะมีอยู่ 2 แพ็กเกจด้วยกัน แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทนะครับเราซื้อ Oppo A12 ได้เลยที่ราคา 99 บาท แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่นิดหน่อยนะครับราคาเครื่อง 99 บาทก็จริง แต่ว่าเราจะต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าก็คือ 1,500 เพราะฉะนั้นรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ประมาณ 1,599 บาท เงิน 1,500 บาทนี้เขาจะคืนมาให้เราเดือนละ 150 บาทนะครับทั้งหมด 10 เดือน เพื่อใช้เป็นส่วนลดของค่าอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าถ้าท่านอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมไม่เข้าใจก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ ราคา 99 บาทเป็นโปร 699 นะครับส่วนอีกโปรหนึ่งเป็นโปร 449 ต่อเดือนนะครับซื้อ Oppo A12 ได้ที่ราคา 990 บาท จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้าด้วย 1,500 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ประมาณ 2,190 บาท ประมาณนี้นะครับซึ่งทั้ง 2 โปรเราจะต้องใช้งานจนครบสัญญาก็คือ 12 เดือนนะครับเราถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับรุ่นแรกนะครับ Oppo A12 จาก dtac เริ่มต้น 99 บาท ส่วน Oppo A31 รุ่น RAM 4 ROM 128 จากค่าย dtac เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อ Oppo A31 ได้ในราคา 990 บาทนะครับ มีให้เลือกอยู่ 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีขาว แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เครื่องจะถูกระงับ หรือว่าถูกล็อกนะครับ หากเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขา ติดต่อกันเกิน 2 รอบบิล ซึ่งก็จะสามารถใส่ได้เฉพาะซิม dtac เท่านั้น ส่วนโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับที่จะมีให้เราเลือกก็จะมีอยู่ 3 โปรเลยนะครับ เริ่มกันที่โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาท ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 990 บาทนะครับ จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้าด้วย 1,000 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ประมาณ 1,990 บาทนะครับ ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 599 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ Oppo A31 ได้ที่ราคา 3,090 บาท โดยที่โปรนี้เราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ก็จะต่างจากโปร 699 แล้วก็อีกโปรนึงเป็นรายเดือนละ 499 บาทนะครับ ซื้อ Oppo A31 ได้ที่ราคา 3,490 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า ท่านชอบแบบไหนนะครับ ก็เลือกซื้อกันได้เลย ราคาเริ่มต้น 990 บาทสำหรับ Oppo A31 จากค่าย dtac เป็นโปรโมชั่นการย้ายค่ายนะครับ ใครอยากจะซื้อสามารถไปติดต่อสอบถามกันได้เลยที่ dtac Shop ทุกสาขา ผ่านไปแล้ว 2 ค่ายนะครับ ไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS ซึ่งก็จะเป็นโปรโมชั่น AIS Hot Deal นะครับสำหรับ Oppo A31 มีให้เลือกอยู่ 2 แบบ ด้านบนสุดเลยนะครับ เป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 สำหรับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับ ถัดลงมาเป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 นะครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่นที่ใส่ได้เฉพาะซิม AIS เท่านั้น ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 5,999 นะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร ด้านบนสุดสำหรับรุ่นใส่ได้ทุกซิม แล้วก็เป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 เป็นโปร 449 นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 4,999 บาท จ่ายล่วงหน้า 1,000 โปร 649 ซื้อเครื่องได้ราคา 3,999 บาท จ่ายล่วงหน้า 1,500 นะครับ ส่วนรุ่นที่ใส่ได้เฉพาะซิม AIS สำหรับ Oppo A31 มีให้เลือกอยู่ 3 โปรเลยนะครับ ราคาถูกที่สุดก็เป็นโปร 649 ซื้อเครื่องได้ราคา 2,999 บาท แล้วก็ทุกโปรจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 บาทนะครับ ส่วน Oppo A12 หรือว่า A12 อยู่ด้านล่างสุด เป็นรุ่นที่ใส่ได้เฉพาะซิม AIS นะครับ แล้วก็เครื่องจะถูกล็อกหากค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาสำหรับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 4,599 บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือกอยู่ 2 แบบ โปร 449 ซื้อเครื่องได้ราคา 2,990 นะครับ จ่ายล่วงหน้า 700 โปร 649 ซื้อเครื่องได้ราคา 1,990 จ่ายล่วงหน้า 1,200 บาท นี่เป็นรายละเอียดสำหรับ Oppo ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ทั้ง A31 แล้วก็ A12 ท่านชอบแบบไหนก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ AIS Shop หรือว่า Television Shop จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศเหมือนกันเลยนะครับ กับทางด้าน dtac แล้วก็ TrueMove H โอเคนะครับ นี่ก็เป็นสรุปราคาทั้งหมดเลยของ Oppo A12 แล้วก็ Oppo A31 ที่ ราคาเครื่องเปล่าซื้อได้ในราคาไม่ถึง 5,000 บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็เริ่มต้น 99 บาทเท่านั้นสำหรับ Oppo A12 แล้วก็ Oppo A31 เริ่มต้น 990 บาท ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ